เอาละครับมาที่ อี พี สาม นะครับใน MINIHOME นะครับ เป็นโปรเจกต์เล็กๆนะครับ ที่เราจะค่อยๆเรียนรู้โปรแกรมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะทำให้จากเรียนรู้จากง่ายแล้วก็ไปต่อยอดให้ยากขึ้นนะครับ โอเค มาเข้าสู่ อี พี สาม นะครับ อี พี แรกอะเราได้จบกันที่อ่าเรื่องของซีนนี้นะฮะ ในการกดไปหน้าถัดไปได้ ต่อไปจะมีซีนที่ชื่อว่า Play นะครับ หลังจากที่เราเลือกบ้านแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถไปกดได้ว่า เอ้ย เราจะไปที่บ้านหลังไหน ทีเนี้ยไอ้ตัวบ้านเนี่ย เราอ่ามีการเซตเรื่องของตำแหน่งของกล้องนะครับ อันนี้คือผมเซตเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ ก็คือกล้องอ่ะถูกฉายไปฝั่งนี้ถูกไหมครับ จะเห็นตรงเนี้ย เห็นบ้าน แบบตรงๆเลยที่แกนตำแหน่งที่ศูนย์นะ แต่ว่า Z อาจจะถูกถอยมาจากจุดนี้นะฮะ แล้วก็มี Anchor Camera ซึ่งจะเป็นจุดหมุนของกล้องนะฮะ จะอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นหมายความว่า Anchor Camera เนี่ย มันจะมีการหมุนตรงนี้นะฮะ หมุนได้ ซึ่งเห็นไหมครับว่า Camera ไปด้วย เห็นไหมฮะ โอเค แล้วถ้าเราดูที่กล้องเนี่ย จะเห็นว่ากล้องมัน มันจะแบบเป็นจุดหมุนแล้วกันนะ ตัว Anchor Camera เป็นจุดหมุน ส่วนบ้านเนี่ยจะเห็นว่า อ่า เดี๋ยวผมปิดดูก่อนนะ ส่วนบ้านเนี่ยจะเป็นส่วน อ่า x y z ตรงๆ เป๊ะๆเลยเห็นไหมครับ ด้าน Z จะเป็นอย่างนี้ ด้าน X เป็นอย่างนี้ ทั้งๆที่ตัวของบ้านอ่ะ มันไม่ตรงเห็นไหมฮะ x y ไม่ตรง มันจะควบคุมลำบากเนาะ เออ เพราะว่าเขาเราปั้น เราเอาโมเดลจากที่อื่นมา มันก็จะอย่างนี้แหละ เวลา export มาก็จะไม่ตรงนะ เราก็จะต้องเอามาจัดในในโปรแกรมนี้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นใหม่นะฮะ ก็คือที่ผมทำไปเนี่ยไปลบทิ้งเลย อ่า เริ่มต้นใหม่ ก็คือตอนตอนที่เราเริ่มซีนใหม่มา มันจะมี อ่าเดี๋ยวผม create camera ใหม่ก่อน โอเค make camera อ่ะ ตั้งชื่อเลยว่า make camera อืมอ่ะ อันนี้มันมันเวลาเราคีย์ใหม่มา มันจะเป็นศูนย์ศูนย์นะ ซึ่งโอเคแล้วแหละ ทีนี้เราจะสร้างนะครับ anchor camera นะ โดยการคลิกที่ซีนนะครับ เพื่อให้ make sure นะ คลิกที่ซีนนะ คลิกขวา create ตัวของอ่า empty node นะครับ ตั้งชื่อว่า anchor camera นะฮะ แล้วก็ทำการคลิกแล้วก็ลาก ลากมาให้มันเป็นสีนี้นะ สีทึบๆอย่างนี้นะ ปล่อย ซึ่งมันจะเข้าไปอยู่ภายใต้นี้ละ ฉะนั้นคือไอ้นี่ไปไหน กล้องตามไปด้วยนะฮะ โอเค ปรับไปที่ศูนย์ศูนย์ต่อไปตัวของ main camera เนี่ย เราจะยุ่งกับแกนเดียวเลย ก็คือการ move ของแกน Z นะฮะ โอเค move ประมาณนี้ อันนี้คือจุดหมุน ตรงนี้คือกล้อง โอเค เราเข้าใจเรื่องกล้องกันนะ เราจบแล้วเรื่องกล้อง เรามีตัว node สำหรับ control แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเรายังไม่เขียนสคริปต์นะ ยังไม่เขียนสคริปต์ เอาแค่จัดวางก่อน จัดวางเสร็จปั๊บค่อยอ่าไปลงการเขียนสคริปต์นะ อืม ตัว play อันนี้มันเป็นตัวสคริปต์นะฮะที่เราสร้างขึ้นมา ซึ่งไม่เป็นไรนะ ไม่ไม่ต้องสนใจอะไร เพราะว่าคลิปนี้ยังไม่พูดถึงสคริปต์ตัว play ตรงนี้ อ่า ต่อไปนะครับ เราต้องเอาโมเดลบ้านมาวางไว้ตรงกลางนี้นะ อืม เราก็ลากบ้านลงมาเลยครับ โมเดิร์น สิ่งที่เกิดขึ้นคือเห็นไหมครับ เห็นไหม มันใหญ่มากเลย มันใหญ่แบบเบอร์บ้าเลย แต่ว่าแกนมันคือ แกนมันคือตรงนี้แหละ x y z คือตรงนี้แหละ มันมันทำให้เราแกนอยู่ตรงกลาง ซึ่งโอเคนะ ทีนี้เราต้องทำให้บ้านมันเล็กลง วิธีการก็คือว่าเราก็ต้องให้สเกลมันเล็กนะฮะ ลองเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ดูแล้วกัน ทำให้ทุกแกนเท่ากันนะฮะ เอ้ยทำเออใช่ทุกแกนเท่ากันในด้านสเกล เล็กลงนะฮะ แต่ว่าพอเราไปคลิกที่แคมเมราเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเห็นไหมครับ ว่ามันยังเห็นแบบใหญ่อยู่อะเราก็คลิกไปที่ Modern Home ก่อน แล้วก็ อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วกัน ให้มันเล็กลงอีกสิบเท่า อ่า ทีนี้คลิกไปที่กล้องครับ เอาล่ะ อ่า น่าจะโอเคละ ขนาดประมาณนี้ ทีนี้จะเห็นว่าตัวของบ้านเนี่ยครับ แกนนะถูกต้องละ แต่บ้านเอียง เห็นไหมฮะ แกนถูกต้องละ ฉะนั้นเวลาเราจะ move หรือทำอะไรทีเนี่ย มันก็จะแบบ มันก็จะเหมือนกับว่าเราบ้านมันเอียงอ่ะ อืม เราก็ต้องทำการเอา node นะฮะ สร้าง node เปล่ามาหนึ่ง node ตั้งชื่อว่า home นะครับ แล้วก็ลาก modern home ใส่ลงไปเนาะ เป็นโมเดลใส่ลงไป ทีเนี้ย ในตัวของ home เนี่ย เราจะมีแกนที่เป็น default แล้วคือ ศูนย์ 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 นะฮะ แล้วก็ scale หนึ่ง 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 คือปล่อยมันนะ ให้มันอยู่อย่างนี้แหละ แต่เราจะ drop ลงมานะตรงนี้ เปิดขึ้นมา <coughs> แล้วก็คลิกไปที่ Modern Home นี่แหละ ที่มันแกนมันผิดเพี้ยนนั่นแหละ แล้วเราก็ทำการหมุนนะ หมุนให้มันเป็นตำแหน่งที่เราต้องการให้มันจะเป็นอ่ะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นยังไงช่างหัวมันนะ ในตัวของ Modern Home เนี่ยจะเป็นยังไงช่างหัวมัน อ่า มันเป็นตัวโมเดลดิบ ผมใช้ว่าโมเดลดิบแล้วกันเนาะ อ่า โมเดลดิบ อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ดูด้าน ดูด้าน ทู ดี ก็ได้ครับ อ่า ด้าน ทู ดี มันจะไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวเราดูด้าน อ่า โอเค เห็นไหมครับ ให้มันพอดี เอาละ เหลี่ยมนี้พอดีละ เอาละ กลับมา เราคลิกที่กล้องนะครับ อาจจะเห็นว่าพอดีนะ ทีนี้เราลองขยับกล้องดู อ่า โอเค เพิ่มให้มันใกล้หน่อย ห้าม ห้ามไป rotate นะ ห้ามไป rotate นี้ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเรา มันจุดผิด ผิดจุดประสงค์นะ เราจะ rotate ได้เฉพาะตัว Anchor Camera เท่านั้น นี่คือจุดหมุนของกล้องนะ โอเค เอาล่ะ ทีนี้เราก็ปล่อยไอ้ตัวของ Modern Home ไว้นะฮะ พอเรา พอเราตรงแล้วนะตรงนี้ ลูกศรมันจะเอียงช่างหัวมันนะ เราคลิกตรงเนี้ย ช่างหัวมัน มันจะเอียงปล่อยมัน แต่ว่าพอเราปิดเข้าไปเนี่ย กดปิดไปเนี่ย แล้วอยู่ที่ Home เนี่ย ลูกศรต้องตรงแบบนี้นะฮะ ลูกศรต้องตรงแบบนี้ เพื่อให้เราระบุแล้วก็ทำงานได้ง่ายขึ้นว่ามันคือแกน มันอยู่ตรงนี้นะฮะ เพื่อเราจะอยากขยับบ้านมาข้างหน้า เราจะได้สั่งเลยว่าให้แกน Z มันขยับมาอะไรอย่างเงี้ย มันจะง่าย มันจะแบบไม่ต้องมาพะวงแบบกับแกนอื่นนะ อืม โอเค ฉะนั้นก็คือเดี๋ยวผมอธิบายแนวทางของของโปรแกรมนี้ก่อนนะ ก็คือว่าในส่วนของอ่า ยู ไอ เนี่ย ทู ดี อ่ะ มันก็จะมีแบบปุ่มอะ ปุ่มที่แบบว่าสำหรับ control นะครับ วิธีการก็คือเราสามารถสร้างได้นะ โดยการที่ไปที่ อ่า Canvas ตรงนี้นะฮะ พอสร้าง Canvas เสร็จปั๊บเนี่ย เราก็จะเห็นมุมที่เป็น ทู ดี นะ ส่วน ทรี ดี ตรงเนี้ยปล่อยมันนะ เพราะมันอยู่อีกกล้องหนึ่ง เดี๋ยวพอผม run ให้เห็นตัวอย่างจะเข้าใจว่ากล้องสองตัวเนี่ยมันทำงานต่างกันนะ เพราะว่าใน Canvas ก็มี Camera เหมือนกัน แล้วตัว ทรี ดี ก็มี Camera เหมือนกันนะฮะ โอเค สมมติว่าผมอยากจะเอาตัว control อ่ะจัดวางปุ่มโดยที่ยังไม่ลงโค้ดนะ เอาแค่จัดวางปุ่มก่อน ผมก็เลือกว่าจะเอาปุ่มวางไว้ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ โดยการที่อ่า อ่าเดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องนี้โดยการที่ผมจะคลิกขวานะ แล้วก็ไปที่ตัวของ นะฮะ Level Explorer นะ คือหมายถึงว่าเรามาดูตัวของโฟลเดอร์ดิบที่เราวางไว้นะ เรากด Control แล้วก็ ลากเมาส์ขึ้นนะ เพื่อเห็น Preview เราจะเห็นไอ้ตัวของแบบอาซ้ายขวาบวกลบอะไรพวกนี้เนาะที่ผมเอารูปมาไว้อะแต่ผมว่ามันไอ้ไอ้รูปขึ้นลงตรงเนี้ยมันมันรูปเดียวกันแล้วมันแบบมันงงๆไงเออตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไม่ใช้แหละเดี๋ยวผมจะเอารูปอื่นมา เดี๋ยวผมจะทำการอ่าไปที่อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะแล้วผมก็จะไปที่ดาวน์โหลดเพราะผมดาวน์โหลดมาไว้แล้วแหละเนี่ย เออเราก็จะเอารูปภาพที่ผมกด Ctrl C นะครับ แล้วก็เอามาวาง Ctrl V อืม จะเห็นว่าผมมีรูปภาพรูปเนี้ยลูกศรแค่รูปเดียวนะ ผมไม่ใช่รูปเดียวนี่แหละ พอมันจะเป็นบนล่างซ้ายขวา เราก็แค่แบบหมุนด้านเอาเนาะก๊อปวางแล้วก็หมุนด้านเอาได้ อืม แล้วก็ ตัวไอคอนตัวเนี้ยเอาไว้สำหรับกดเพื่อให้มันกลับมาที่มุมกล้องมุมเดิมมุม default นะ แล้วก็มี zoom in zoom out คือสามารถ อ่าซูมเข้าซูมออกได้นะฮะ ทีนี้พอเราวางลงไปในตัวของ asset image แล้วเนี่ย พอเรากดเข้ามาปั๊บจะเห็นว่ารูปภาพมันถูก import เข้ามาเนาะ ทีนี้เหมือนเดิมครับ เราคลิกที่รูปภาพที่เราเอามาใหม่นะ กด Control ค้างแล้วก็คลิกนะ แล้วก็เลือกจาก texture เป็น sprite กด confirm อ่า เราก็ได้ภาพที่เป็น sprite แล้ว ทีนี้ผมก็จะจัดวางนะครับ โดยการที่ลากตัวของ อ่า video camera ลงไปใน canvas ลากลงไปใน canvas นะปึ๊บโอเค เราได้รูปภาพแล้ว ต่อไปก็ลาก zoom in zoom out เข้าไปใน canvas อ่า แล้วก็วาง next ลงไปใน canvas อ่า ไอตัว next เนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดการตัว next ก่อนแล้วกัน อ่า ผมลากลง ตัว next เนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็น btn right อ่า แล้วก็ control C แล้วก็ control V อ่า ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อ Control D โอเค duplicate อ่าจะจะสังเกตว่ามันมันต่างกันนะ แต่ผมทำให้ดูใหม่เมื่อกี้ผิดพลาด คือถ้าผมกด Control C แล้วกด Control V สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะไปสร้างข้างนอก ซึ่งพอเราลากเข้ามาเนี่ย แกน x จะผิดเพี้ยนเลย อืม อันนี้คือผิดนะ เราทำงี้ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องเกิดขึ้นภายใต้ canvas อ่า เราก็คลิก Object ข้างในแล้วกด Control D นะฮะ เพื่อ duplicate กด Control D มันจะต้องมีการหมุนด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวค่อยเอาปุ่มใหม่มาเพิ่มแล้วกัน พอดีมันต้องมีการหมุนด้วย มันแค่แบบย้ายกล้อง ย้ายแค่แบบซ้ายขวามันน่าจะไม่พอ แต่ว่าเดี๋ยวเราจัดวางก่อนแล้วกันไม่เป็นไร อ่า ในตัวของดาว แล้วก็ลบเก้าสิบ โอเค ทีนี้ผมจะกด Shift เอ้ยกด Control คลิกทีละอันนะฮะ จนครบ แล้วก็ปรับสเกลให้มันเล็กลง อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ อืม ไว้ตรงกลางดีกว่า ไว้ตรงกลาง เพราะว่าถ้าเล่นผ่านมือถือมันต้องแบบ ถ้าเราไปอยู่ทางซ้ายมันจะกดลำบากนะฮะ ให้มันอยู่ตรงกลางแล้วกัน อย่างน้อยก็คือนิ้วโป้งเอื้อมไปถึงอ่ะ อืมโอเค <coughs> เราได้แล้วนะ ทีนี้เนี่ยเราขยับทีนึงเนี่ย เราก็ต้องมาแบบ โอ้ ก๊อปทีละอันใช่ไหม แบบมา มา select ทีละอัน แล้วก็แบบ move ไป move มาอย่างเงี้ย มันจะลำบาก เราก็ทำการคลิกที่ Canvas นะครับ แล้วก็สร้าง node เปล่าขึ้นมาหนึ่ง node แล้วก็ตั้งชื่อเป็นกด เอฟ สอง เพื่อ rename นะ บี ที เอ็น Group แล้วก็ลากทุกตัวลงไปใน บี ที เอ็น Group บี ที เอ็น Group เนี่ย เราก็ขยับตามอิสระได้เลยนะฮะ สบายๆ ขยับได้เลย หรือไม่ก็ถ้าอยากจะให้มันดีหน่อยก็เอาปุ่มเนี่ยขึ้นไปตรงกลางก็ได้ อ่า เพื่อให้ใกล้ไอ้จุด จุดไอ้ศูนย์ศูนย์ของไอ้เนี่ยนะฮะ เวลา move ทีเราจะได้แบบมองแกนกลางเป็นหลักนะ ประมาณนี้ อ่า ลงมาหน่อยนิดนึง มันจะได้ตรงกับกึ่งกลาง อ่า เราก็จะต้องค่อยๆจัดเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับแกนนะครับ แกนของ Object เนาะ เพื่อสะดวกในการทำงาน อ่ะละฮะ ประมาณนี้นะ โอเค จะ move เราก็จะง่ายแล้วนะ เราใช้ตรงนี้ move เอา ต่อไปนะครับ ตัวของ อ่า ปุ่ม zoom in zoom out นะฮะ เราจะวางอย่างนี้นะ zoom in zoom out ให้มันอยู่อย่างนี้ อ่า ทีเนี้ยเราทำเหมือนเดิมก็ได้ครับ โดยการที่เราสร้าง ตั้งชื่อ บี ที เอ็น Group Zoom นะครับ แล้วเอาปุ่ม Zoom in Zoom out มาลากลงไป ปุ๊บ อ่า ทีเนี้ยเราก็ได้ละ ตัว Zoom in Zoom out อ่า แล้วก็เราย่อมันได้ฮะ ย่อสเกลได้ ให้ปุ่มเล็กลงนะ โอเค แล้วเราก็ move มันนะครับ มาที่ตำแหน่งตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร ประมาณนี้ เพราะว่าเราไว้ทางขวาเผื่อนิ้วโป้งในการกดจะง่ายนะฮะ อย่างที่ผมบอก โอเค เราก็จัดตามใจเรานะฮะ ให้มันอยู่ตำแหน่งไหน แต่อยากให้มันอยู่กึ่งกลางของไอ้นี่ฮะ ในการในการวาง โอเค เดี๋ยว อันนี้ ลงไปอีกหน่อย เราก็กลับไปที่ บี ที เอ็น Group บี ที เอ็น Group อันนี้สะกดผิดเนาะ เดี๋ยวเรา ชื่อตรงนี้เราเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะ สบายๆ เพราะมันเป็นแค่แบบ แค่จัดตำแหน่งเฉยๆ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวของอ้างอิงสคริปต์อะไร ต่อไปตัวของ อ่า บี ที เอ็น default แล้วกัน ให้กลับมาสู่แบบ viewport หลักนะ อันนี้ถ้าเป็นปุ่มเดี่ยวเราไม่อยากย้ายอะไรก็ไม่ต้องใส่กรุ๊ปก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ต้องใส่กรุ๊ปนะ เราก็ให้มันอยู่เดี่ยวๆของมันไป ไม่ไม่ได้ผิดอะไรนะฮะ แล้วเราก็ move มานี่ อ่าโอเค ระบบ mechanic เราก็จะมีประมาณนี้นะฮะ จริงๆต้องมีปุ่มแบบว่า อ่าตัวหมุนกล้องด้วย เพราะอันนี้มันขยับบนล่างซ้ายขวาไง มันต้องมีการแบบหมุนหมุนรอบๆอะไรอย่างเงี้ยอืมเดี๋ยวอาจจะต้องเพิ่มปุ่มหมุนรอบๆนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเพิ่มปุ่มให้แล้วกัน แล้วก็ลงเรื่องสคริปต์ด้วย แต่ว่าคลิปนี้เราจะลองทำการ run ก่อนนะฮะ run ที่ scene นี้แหละ อ่ะ คือเมื่อกี้มันจะโหลดช้านิดนึง เพราะว่ามันโหลด asset เนี่ยขนาดคอมยังโหลดช้าเลยนิดหนึ่งนะ มันจะช้านิดนึง จะเห็นว่ามันอาจจะไม่ตรงนะตรงนี้ มันอาจจะใหญ่ไปหน่อย แล้วเราก็ย่อๆมาก็ได้นะไม่เป็นไร อืม ฉะนั้นก็คือว่า mechanic ประมาณนี้นะฮะ เรากดขวา มันก็จะทุกอย่างจะเลื่อนไปทางขวา กดซ้ายก็เลื่อนไปทางซ้าย กดบนก็คือกล้องจะถูกขึ้นไป แต่ยังไม่เกี่ยวกับการหมุนนะ จะมีการหมุน แต่ถ้ากดตรงนี้นะฮะ กล้องจะถูกเซตมาอยู่ที่เดิม default อืม zoom in ก็คือกล้องเข้าไปข้างใน zoom out คือออกมา นะฮะ mechanic ประมาณนี้ เดี๋ยวยังไงผมจะไปจัดปุ่มให้มันแบบอยู่ในรูปในรอยหน่อยเนาะ แล้วก็คลิปต่อไปจะมาอธิบายเรื่องของการ อ่า เอาตัวของสคริปต์นะฮะ ในการกดแล้วก็ให้มันอยู่ในตาม อ่า mechanic ที่เราคุยกันเมื่อกี้ อืม ลงไปนะฮะ แต่ว่าก่อนจะจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะจัดไอ้ตัวของอันนี้ก่อน อ่า วิธีการจัดก็คือว่าไอ้ตรงเนี้ยมันโอเคแล้วแหละ แต่ว่าผมมองว่าปุ่มมันใหญ่ไปเราก็ย่อได้นะฮะ ย่อสเกลตรงนี้ลงมา ตรงนี้เราก็ย่อสเกลลงมาเหมือนกันนะฮะ ย่อสเกลลงมาเหมือนกัน อ่า เห็นไหมพอเราพอเราไม่เอาเข้ากรุ๊ปอ่ะ มันก็จะแบบเวลาเราเราดันลงทีอ่ะมันจะลำบากมากเลยเห็นไหม อืม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อ บี ที เอ็น group zoom ก็คือเป็น R บี ที เอ็น panel light แล้วกัน แล้วเราก็เอา บี ที เอ็น default ยัดใส่ไปด้วย อืม ทีนี้เวลาเราจัดการเรื่องของ panel ทางฝั่งขวาล่างมันก็จะถูกย่อไปทางแผง นะฮะ ไปด้วยกัน แบบนี้จะสะดวกกว่านะฮะ จริงๆการทำปุ่มอ่ะส่วนใหญ่คนสร้างแอปเขาจะไม่ทำปุ่มใหญ่กันนะเขาจะทำปุ่มเล็กๆ อย่าง TikTok อะไรเงี้ย มันจะได้แบบเหมือนกับว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ experience ในการเล่นด้วยนะฮะ ถ้าเป็นแอปที่จริงจังอ่ะ ก่อนที่จะออกได้ ยู ไอ แบบนี้มา มันต้องผ่านมือกับคนที่เป็นแบบผู้เชี่ยวชาญเรื่องการจัดวาง ยู ไอ นะ ซึ่งผมจะเป็นฝ่าย dev อ่ะ ผมก็เลยไม่ได้มาสนใจเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นงาน production ที่แบบมีความซีเรียสอาจจะต้องแบบ อ่า ไปแบบให้คนลองเล่นดูแล้วชอบไหมชอบไม่ชอบเก็บ stat แล้วก็แบบเฮ้ยลองมาดีไซน์ใหม่ โทนสีอะไรพวกนี้ครับผม ธีมสีอะไรเงี้ยมันจะมีความสำคัญนะ แต่อันนี้ไม่เป็นไรเราแค่มาฝึกทำขำๆนะ แล้วก็ให้เรียนรู้โปรแกรมให้ใช้เป็นเฉยๆอืม โอเค หลังจากที่เราเซฟแล้วนะครับ แล้วเราก็มาดูผลงานของเรา อ่า ประมาณนี้ อ่า เราลอง เราลองสามารถเปลี่ยนไปดูของ อ่า การเล่นในมือถือ รูปแบบอื่นได้นะครับ อ่า รุ่นอื่นๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ เราใช้วิธีการคือคร่าวๆนะ เราลองเล่นหลายๆตัว แล้วก็ขอให้มันไม่หลุดออกไปก็พอครับ แต่ว่าเข้ามาได้ไม่เป็นไรเนาะ อืม เรา เรายึดหลักตามนี้แล้วกัน อืม อ่า โอเค หลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราก็จะทำการเขียนสคริปต์ แล้วก็แบบดูว่าแต่ละปุ่มกดแล้วไปไหนนะฮะ โดยการจะมีการเพิ่มปุ่มการหมุนด้วย พอดีอันนี้เราไม่ได้ทำปุ่มการหมุน นะฮะ โอเค